ช่วง
ข้อคิดสะกิดใจ
ช่วงข้อคิดสะกิดใจนะครับในวันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องแข่งขันกับเวลา เพราะว่ามนุษย์เรานะครับทุกๆคนที่เกิดมาเราจะรู้สึกว่าเมื่อเราจำความได้หรือว่าเติบโตขึ้นมานิดนึงเนี่ยนะครับเราก็จะรู้ว่าเวลานั้นมันมีค่านะครับตอนที่เรายังเด็กๆนะครับตอนที่เรายังเด็กๆเป็นเด็กๆอยู่เนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเวลานี่มันเนิ่นนานนะฮะแล้วทำไมมันช้าจังเลยแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยทำไมมันเพราะเราอยากจะเติบโตเราอยากจะเป็นผู้ใหญ่แต่พอมาถึงจุดจุดหนึ่งนะครับพอเราเริ่มมีความรับผิดชอบรู้สึกว่ารู้ภาษีภาษารู้จักอะไรเป็นอะไรเนี่ยเราก็จะเริ่มรู้สึกว่าเวลามันเริ่มรวดเร็วแล้วก็ไปทำให้เราต้องแข่งขันกับเวลาอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นในปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่าสังคมโลกของยุคปัจจุบันนี้นะครับที่เราเรียกกันว่าโลกเขาเรียกว่ายุคโลกาภิวัตน์ เป็นยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในด้านวัตถุนิยมนะครับอันเป็นสาเหตุที่ทำให้มนุษย์เรานะครับต้องวิ่งเพื่อ ไปให้ทันกับเหตุการณ์วิ่งเพื่อให้ทันกับยุคสมัยวิ่งเพื่อให้ทันกับแฟชั่นของโลกนี้ นะครับเราเองก็อาจจะมัวแต่วิ่ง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 นะเพื่อที่จะแข่งขันกันโดยไม่มีโอกาสที่จะหยุดพักเพื่อมาพิจารณาดูว่าเรากำลังวิ่งเนี่ยหรือว่ามุ่งไปในทิศทางใดในชีวิตของเราหรือมีเป้าหมายอะไรกันแน่กับชีวิตของเราที่มีอยู่ในโลกนี้หรือจะมีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตของเราที่มีแต่การแข่งขันมีแต่การ วิ่งมีแต่การพยายามที่จะไขว่คว้ามาซึ่งสิ่งที่เราอยากจะได้ เพราะฉะนั้นร่างกายของเรานะครับอาจจะอ่อนแอลง นะทำให้เจ็บป่วยได้หรืออาจจะต้องเสียชีวิตไปในที่สุดเพราะว่าความตายฝ่ายร่างกายนั้นมนุษย์ไม่สามารถที่จะยับยั้งหลีกเลี่ยงและก็ยุติความตายได้เพราะมนุษย์ทุกคนจะต้องรับสภาพแห่งความเป็นจริงก็คือว่าทุกคนต้องจากโลกนี้ไปอย่างแน่นอนตามที่มีเขียนไว้ในพระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ว่าในพระธรรมโรมบทที่ห้าข้อที่สิบสองได้ว่า เหตุฉะนั้น เช่นเดียวกับที่บาปได้เข้ามาในโลกนี้ เพราะคนคนเดียว และความตายก็เกิดมาเพราะบาปนั้นและความตายก็ได้แผ่ไปถึงมวลมนุษย์ทุกคนเพราะบาป ทุกคนเพราะว่ามนุษย์ทุกคนทำบาปนั่นเองนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นท่านผู้ฟังคงมีโอกาสนะไปงานศพของคนอื่นๆหรือว่าที่เรารู้จักซึ่งเขาเองก็อาจจะเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุบ้าง นะอันน่าสยดสยองหรืออาจจะด้วยสาเหตุอื่นๆหรืออาจจะได้ข่าวว่าเพื่อนของท่านเป็นโรคมะเร็งร้ายแรง ยังอายุยังน้อย นะครับในช่วงเวลานั้นท่านได้คิดถึงตัวของท่านเองอย่างไรหรือหรือว่าไม่ได้คิดอะไรเลย นะครับ อาจจะเป็นเราบ้างก็ได้เรื่องนี้หรือเปล่านะครับบางคนอาจจะคิดอย่างนั้นและท่านคิดต่อไปอีกหรือไม่ว่าหลังจากที่ตายไปแล้วเนี่ยท่านจะมีอะไรอีกต่อไป หรือว่าหมดเรื่องนะฮะเพียงแค่นี้หรือเปล่า นะหลายคนอาจจะมีความคิดอย่างนั้นแต่แน่นอนครับความตายเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้นะอย่างที่ผมได้กล่าวไว้ตั้งแต่เบื้องต้นแล้วแต่มนุษย์ก็พยายามหาวิธีต่างๆเพื่อที่จะวิ่งหนีให้พ้นซึ่งความตายซึ่งเป็นผมเองก็เคยมีประสบการณ์ในตอนเรื่องนี้นะครับตอนเด็กๆเห็นคุณพ่อเสียชีวิตเนี่ย ผมเองก็ ตอนที่เอาพ่อไปเผานะ สมัยก่อน เมนหรือว่ากองฟอนเนี่ย ก็จะไม่มิดชิดนะก็จะเห็นทุกอย่าง เมื่อขณะที่ไฟกำลังลุกเผา โลงที่พ่อ นอนอยู่นั้นปรากฏว่าไม้มันก็ไหม้หมดนะแต่ร่างกายของพ่อก็มันโลงมันแตกออกมาแล้วก็เห็นพ่อนอนแต่ไฟกำลังที่เผาอยู่นั้นนะครับมันก็ทำให้เส้นเอ็นยึดแล้วก็ พ่อเองก็ ยกแขนยกขาขึ้น นะ เอาสัปเหร่อเนี่ยเขาก็จะเอาไม้ไปกดลงก็ทำเรามองเห็นแล้วมันเหมือนกับความทุกข์ทรมานที่มันเกิดขึ้น เวลานั้นเองผมก็ นะซึ่งอยู่ป ห้า ป หกเนี่ยก็กลับมานั่ง ใคร่ครวญแล้วก็คิดถึงเรื่องความตายแล้วก็กลัวว่าเราจะทำยังไงถึงจะพ้นความตายได้เวลานั้นทุกข์ใจมากนะครับซึ่งเป็นเหตุหนึ่งทำให้ผมต้อง จบชั้นป หกเนี่ยประถมป หกนะครับก็เลยไปบวชเพื่อที่จะหลีกหนีซึ่งความตายนะครับเพราะนั้นมนุษย์ก็วิ่งหนีเพื่อที่จะให้พ้นความตาย พระคริสตธรรมคัมภีร์เป็นหลักคำสอนของคริสตชนได้กล่าวไว้ว่า ค่าจ้างของความบาปคือความตายเพราะว่าทุกคนทำบาปและก็เสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า พระเจ้าทรงมองลงมาจากฟ้าสวรรค์ ดูลูกหลานของมนุษย์ว่าจะมีคนใดบ้างที่ฉลาดที่เสาะแสวงหาพระเจ้านะครับในโรมบทที่หกข้อที่ยี่สิบสาม แล้วก็โรมบทที่สามข้อที่ยี่สิบสามและก็สดุดีบทที่สิบสี่ข้อที่สอง มนุษย์เรานะครับเมื่อสิ้นลมหายใจแล้วดวงวิญญาณก็จะออกจากร่างไปยังอีกแห่งหนึ่ง ซึ่งพระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้เมื่อวาระสุดท้ายของโลกมาถึง พระเจ้าก็จะเสด็จมาพระเยซูคริสต์จะเสด็จมาครั้งที่สองในฐานะผู้พิพากษาที่มีอำนาจเต็มๆนะครับดวงวิญญาณทุกดวงจะปรากฏต่อหน้าบัลลังก์ของพระเจ้า นะครับต่อหน้าพระเยซูคริสต์ด้วยและทุกคนต้องรับผลแห่งการกระทำบาป คือบึงไฟนรกนะฮะที่นั่นเป็นที่แห่งการทนทุกข์ทรมานตลอดเป็นนิจนิรันดร์กาล นะครับเหมือนกับว่านิรันดร์เหมือนกันเป็นชีวิตนิรันดร์ที่ มีความทุกข์ตลอดไป ในขณะที่มนุษย์กำลังหมดหวังนั้นนะครับพระเจ้าทรงทอดพระเนตรดูมนุษย์ทุกคน เพราะพระองค์ไม่ปรารถนาที่จะให้มนุษย์ สักคนเดียวต้องพบกับความพินาศดังที่พระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ว่า ในยอห์นบทที่สามข้อที่สิบหกโรมบทที่ห้าข้อที่แปดนะครับได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลก จะได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ เพราะว่าพระเจ้าทรงให้พระบุตรเข้ามาในโลก มิใช่เพื่อพิพากษาโทษโลกแต่เพื่อช่วยกู้โลกให้รอด โดยพระบุตรนั้นแต่พระเจ้าทรงสำแดงความรักของพระองค์แก่เราทั้งหลาย คือขณะที่เรายังเป็นคนบาปอยู่นั้นพระคริสต์ได้ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อเรา นะครับผู้ใดก็ตามนะครับที่เชื่อฟังและวางใจในพระเยซูคริสต์ ผู้นั้นก็จะได้รับการอภัยโทษจากความผิดบาป และพบกับสันติสุขที่แท้จริง และมีชื่อถูกจดไว้หนังสือแห่งชีวิตหรือว่าในหนังสือสวรรค์ และพระเยซูเท่านั้นนะครับที่เป็น ที่ทรงช่วยท่านได้ ท่านที่รักครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ท่านเป็นอีกผู้หนึ่ง ที่ รีบเร่งใช่ไหมครับแข่งขันกับเวลาใช่ไหม ทำการหลายสิ่งหลายอย่างที่เพื่ออนาคตของตัวเองจริงหรือเปล่านะเพื่อครอบครัวในขณะที่ท่านกำลังสารวนอยู่กับกิจการต่างๆของท่าน นะการงานของท่าน ในโลกนี้ท่านไม่รู้หรอกว่าความตายอาจจะมาถึงท่านในวินาทีต่อไปก็ได้นะครับไม่มีใครรู้เพราะฉะนั้น หากว่าท่านกำลังกระวนกระวายใจและกลัวที่จะพบกับมันขณะนี้นะครับยังไม่สาไม่สายเกินไปนะครับที่ยังจะมีเวลาในให้ท่านเนี่ยมีโอกาสที่จะเปิดใจ ฟังพระเสียงของพระเจ้านะครับฟังพระสุรเสียงของพระองค์พระเยซูคริสต์ในวันนี้พระเยซูตรัสว่า นี่แน่เรายืนเคาะอยู่ที่ประตูถ้าผู้ใดได้ยินเสียงของเราและเปิดประตูเราจะเข้าไปหาผู้นั้นและจะรับประทานอาหารร่วมกับเขาในพระธรรมวิวรณ์บทที่สามข้อที่ยี่สิบ จงอย่าให้ใจของท่านแข็งกระด้างแต่จงยอมเชื่อฟังและวางใจในพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียวเพราะว่า ในผู้อื่นความรอดไม่มีเลยด้วยว่านามอื่นซึ่งให้เราทั้งหลายรอดได้ไม่ทรงโปรดให้มีในท่ามกลางมนุษย์ทั่วใต้ฟ้าในพระธรรมกิจการบทที่สี่ข้อที่ยี่สิบเอ็ดได้กล่าวไว้นะครับ อ่าแล้วก็ ท่านสามารถหลีกพ้นจากความตายฝ่ายวิญญาณซึ่งมีสาเหตุจากความบาปได้นะครับโดยทางพระเยซูคริสต์หากท่านปรารถนาที่จะเลิกวิ่งหนี และหยุดพักนะครับและก็ใคร่ครวญว่าความบาปของท่านได้รับการอภัยแล้วหรือยังนะฮะเพื่อท่านจะได้ไม่ต้องหวาดกลัวต่อความตายฝ่ายร่างกาย และก็วิตกกังวลต่อการทนทุกข์ทรมานฝ่ายจิตวิญญาณในบึงไฟนรกเพื่อท่านจะมีความชื่นชมยินดีและก็มีสันติสุขในจิตใจ ซึ่งสามารถเป็นไปได้นะครับโดยการหันหลังให้กับความบาป และก็หันหน้าเข้าหาพระเจ้าคุกเข่าลงสารภาพบาปต่อพระองค์ไว้วางใจในพระเยซูคริสต์และรับพระองค์เข้ามาในชีวิตให้เป็นผู้ช่วยให้รอดของเรานะครับเชื่อเท่ากับเมล็ดพืชเมล็ดหนึ่งเท่านั้นเชื่อด้วยใจรับด้วยปากท่านก็จะสามารถได้รับความรอดและก็มีสิทธิในแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้าตามพระสัญญาของพระองค์ได้เลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ฟังเรื่องนี้อยู่อยากจะเปิดใจนั้นก็ยินดีที่จะ รับ พระเยซูนั้นก็สามารถโทรเข้ามาได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ หก แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ หก แปด ศูนย์ นะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้แล้วก็สอบถามรายละเอียดต่างๆได้นะครับ